เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล พร้อมด้วยนายยุทธนาจันทนากูล รองนายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลตำบลป่าตาล ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางระบายน้ำร่วมกับนางชนิตาแสงพรบโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี นายประเสริฐเล็กรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการชลประทาน10จังหวัดลพบุรี เพื่อจัดทำโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองจังหวัดลพบุรีในระยะที่ 1 โดยการวางท่อระบายน้ำขนาด 2.40 คูณ 2.40 เมตร โดยมีจุดเริ่มต้นที่ประตูน้ำกกโกป่าตาลตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลกกโกเพื่อระบายน้ำมายังประตูน้ำของตำบลป่าตาลซึ่งตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 6 ของตำบลป่าตาลเชิงสะพาน 9 หลังจากการสำรวจในพื้นที่ร่วมกับคณะทำงานดังกล่าวแล้วนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลจะนำการสำรวจพื้นที่ในครั้งนี้นำไปเรียนให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีรับทราบในที่ประชุมในวันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 ณ ห้องประชุมพระปรางสามยอดศาลากลางจังหวัดลพบุรีเพื่อขออนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างวางท่อระบายต่อไปนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์สนธยาศรีดีถ่ายภาพนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน